น้องแอนดรูว์ น้องแองเจิล ทายาทเจ้าของ มิสยูนิเวิร์ส ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง มีเองไม่ได้จ้างฝรั่งอุ้มบุญ สามสิบ ล้าน ทายาทแอนจักรพงษ์เลี้ยงลูกสมเป็นไฮโซพันล้าน ทุ่ม แปดร้อย ล้านซื้อ มิสยูนิเวิร์ส หลังจากที่แอนจักรพงษ์จักราจุฑาทิพย์เคยออกมาบอกว่าจะซื้อหุ้นกินรวบ มิสยูนิเวิร์ส ขึ้นแทนเจ้าของ มิสยูนิเวิร์ส ซึ่งก่อนหน้านี้ทางเพจ Pageant Insiders ได้โพสต์ Instagram ที่เป็นภาพแผนที่ประเทศไทย พร้อมข้อความว่า มีข่าวว่าบริษัทจากประเทศไทยได้เข้าซื้อกิจการ Miss Universe แล้ว แต่สำนักงานใหญ่ยังคงอยู่ที่นิวยอร์กตามเดิม เนื่องจากเหตุผลทางด้านกฎหมาย และทีมงานยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลง ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นบริษัทอะไรที่เข้าไปซื้อ แต่น่าจะมีการประกาศในเร็วนี้ ซึ่งก็ยังไม่มีอะไรแน่นอน ล่าสุดข่าวสะพัดว่า Miss Universe ได้เปลี่ยนเจ้าของเป็นคนไทยแล้ว ก็เป็นจริง โดยบริษัท เจ เค เอ็น ที่มีแอนจักรพงษ์เป็นผู้บริหาร และเจ้าของกิจการได้ออกมาประกาศเป็นที่เรียบร้อย ระบุข้อความว่า แม่แอนจักรพงษ์ confirm แล้ว คนไทยคนแรกที่เป็นเจ้าของ Miss Universe หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำเอาแฟนนางงามไทยเฮลั่นยกใหญ่ อย่างไรก็ตามแฟนนางงามรอลุ้นอีกที ว่าทิศทางหรือระเบียบการของทางผู้บริหารเจ้าของลิขสิทธิ์คนใหม่จะเป็นยังไง จะสนุกแค่ไหนรอติดตามกันได้เลยค่ะ อีกทั้งบทบาทหน้าที่คุณแม่ลูกสอง และพาลูกชายคนโตน้องแอนดรู และลูกสาวคนเล็กน้องแองเจิลมาเผยโฉมให้ทุกคนได้ชมความน่ารักเป็นครั้งแรก พร้อมเจาะลึกถึงความยากลำบากที่กว่าจะได้ทายาททั้งคู่มา โดยแอนจักรพงษ์เผยว่าก่อนหน้านี้ชีวิตแอนลำบากมาหลายเรื่อง ถูกล้อเลียนตั้งแต่เด็ก ยอมลำบากฟันฝ่าทุกอย่างมาเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เชื่อว่าสักวันชีวิตต้องได้ดี คนนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการที่เรามีวันนี้ได้เพราะเราสู้ มุ่งมั่น รู้จักหน้าที่ก่อนสิทธิ ทำทุกอย่างด้วยแรงบันดาลใจ ไม่ใช่แรงจูงใจ อยากจะบอกทุกคนว่า everything is possible จงเชื่อในตัวเอง ศรัทธาในตัวเอง แล้วสุดท้ายคุณจะได้ทุกอย่างตามที่ต้องการ แม้ว่าบริบทในชีวิตแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน สู้เท่านั้นที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ เพราะไม่มีใครลิขิตชีวิตให้คุณได้นอกจากตัวคุณเอง และเรารู้สึกว่ามันน่าเสียดาย ที่เรารู้อะไรเยอะมาก ได้แต่สอนคนอื่น เราเลยคิดอยากมีลูกเพื่อสอนเขา สิ่งที่เราเรียนรู้มาทั้งหมดในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรู้จักหน้าที่ก่อนสิทธิวิชาชีวิตต่างๆ ที่เราประสบมา ก็อยากจะเอาตรงนี้มาสอน มาถ่ายทอดเพื่อสร้างให้เขาแข็งแกร่ง รวมถึงส่งมอบชุดความรู้ธุรกิจที่เรียนรู้ สร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศ ซึ่งลูกๆอยากได้อะไรก็ได้ แต่แม่ทุกคนย่อมต้องการให้ลูกเกิดมาดีที่สุด เฉลียวฉลาดเท่าที่จะทำได้ สวยและเก่งจริงๆเลยค่ะ